ผมว่าตำรวจมา action
ผมจราจรก็ให้มา
เลยเข้ามา
แต่ก็ช่วงนี้ก็อยู่ได้เพราะมันเป็นหน้าหนาว
ใช้ใน อยู่ได้ครับหน้าหนาวครับหน้าหนาว
ลมมันเย็นอากาศก็อยู่
ครับครับ
พัดลมตัวหนึ่ง
ถ้ากินข้าว
หาแล้วยาก
ได้กินข้าวมายัง ยังเลยครับ
ปฏิบัตินะครับตู้อันนี้เป็นตู้ไฟ ตู้
ครับ
สัญญาณไฟจราจรนะครับ
ครับ
ก็จะมีอยู่3 step นะครับเพราะตอนนี้ถนนนี้ยังไม่ได้เปิดใช้ จะเปิดใช้ก็ประมาณสักเดือนกุมภาครับ นะครับเดือนกุมภา ก็ถ้าเปิดใช้นี่จะเป็น4 step
อ๋อ
นะครับ1 2 3 4เพราะว่าจะเป็น4แยกครับ
อืม อ๋อ
ครับ สอบถามเหมือนกันครับผมก็มาสอบถามว่า ใครเป็นคนออกแบบอย่างไร
ครับ
อันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนกับบริษัท ครับที่
อืม
น่าจะเป็นบริษัทของ ตั้งหัวเซ้งหรือเปล่าครับ
อืม
ประมาณนี้นะครับครับ
อืม
ครับไอ้ดีไซน์เนี่ยนะฮะทางตำรวจออกแบบหรือว่าให้ทาง ผู้สนับสนุนออกแบบครับ
ผู้สนับสนุนออกแบบนะครับ
อืม
ทางเราก็แค่ขอสนับสนุนไปครับ ครับ
อืม
มีความรู้สึกยังไงฮะที่มีป้อมจราจรคล้ายกับร้านกาแฟนะฮะ
ผมว่าก็เป็นแปลกใหม่ดีนะครับ ก็เป็นดีไซน์ที่มันแปลกใหม่ดีก็
อืม
ประชาชนหรือผู้พบเห็นก็ยินดีอ่ะ <laughs> มันไม่เหมือนที่อื่นนะครับครับ
มีมาสอบถามบ้างไหมครับว่าตกลงเป็นอะไรยังไงตู้นี้
อ๋อก็มีมายืนดูนะฮะไม่ได้สอบถามอะไรนะครับ
อืมอืม
แต่ก็มีครับครับ
มีความรู้สึกยังไงที่โลกโซเชียลเอาตู้จราจรนี้ไปเผยแพร่ฮะ
ในความรู้สึกของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะครับ ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ เป็นมิติใหม่ๆนะครับ
อืม
กับตู้จราจร ที่ได้ดีไซน์ใหม่ๆขึ้นมานะครับ
อืม ก็ส่วนใหญ่กระแสตอบรับจากโซเชียลก็เป็นด้านบวกทั้งนั้นนะฮะ ส่วนใหญ่
ผมก็ไม่ได้ติดตามในโซเชียลเท่าไหร่นักนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นบวกนะครับ
อืม อืม
ครับ ออกแบบมาหึ่งพอว่าจะเอาแบบนี้ก่อนนะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
แต่พอเราเห็นมันก็ดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผม
ก็ดูแปลกตาดูดีขึ้น
ก็เห็นแล้วก็ดูดีดูแปลกตาดีนะครับ ก็ดีใจนะครับโดยเฉพาะ ตำรวจเรานะครับ
อืม มีแผนไหมครับว่าจะ ทำแบบนี้อีกบริเวณจุดอื่นอะไรในพื้นที่ของแม่ริมเนี่ยครับ
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
อืมก็มีตรงจุดนี้จุดเดียว
ยังไม่มี อะไรนะฮะ
มีตรงจุดนี้จุดเดียวใช่ไหมครับตอนนี้อืม
ครับผมครับยังมีจุดนี้จุดเดียวนะครับ
อืม
ผมว่าดูมันแปลกดีครับ
จราจร
เขาก็ใช้ วัสดุใหม่ๆนะครับดีไซน์
อืม
อันนี้
ใหม่
อันนี้บริษัทอะไรเขาเป็นคนมาทำให้ฮะ
ตั้งงวดเซ้งนะครับมันมีหลายบริษัทนะครับที่รอบๆผมไม่มั่นใจแต่ที่ไปติดต่อประสานในทางตั้งงวดเซ้งนะครับของ SCG เขานะ
อ๋อ
อ
ครับ
เป็นภาคเอกชนในพื้นืที่อำเภอแม่ริม
ม
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ช่วยกันสร้างขึ้น
ก็มีที่แวะมาดูประชาชนที่แวะมาจอดดูแต่ก็ยังไม่มีสั่งกาแฟใช่ไหมครับ
ก็มี
ไม่มีครับ
อ๋อมีคนมาแวะถ่ายรูปแต่ไม่
เขาคงถ่ายรูปนะแซวเล่นๆนะว่ามันแปลกตาดีฮะไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ
อ๋อ ครับ
ครับ นะ